สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาสปอย Hero Journey นั่นเองครับ กิจกรรมจะคล้ายๆกับ Icon Journey นะที่เป็นตอเลสนั่นเองครับ ก็จะมีนักเตะนะครับที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับมาให้เราแลกทุกๆ หก สัปดาห์นั่นเองครับ โดย สาม ตัวแรกเนี่ยจะมาก่อนนั่นเองครับอ่ะแต่นี้จะเป็น base hero นะครับที่เราสามารถที่จะสุ่มได้นะครับนะสุ่มได้ประมาณนี้ครับ ก็ มีนักเตะ ตั้งแต่ตัว Overall แปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับนะ ก็ มีหลายตัวนะครับใน หก สัปดาห์นี้นั่นเองครับ มีโซจานะครับที่น่าสนใจครับ หลายตัวเหมือนกันครับที่น่าสนใจนะฮะ ก็ไปติดตามดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ แต่ว่าในตัวหลักๆนะครับที่น่าสนใจนะครับมีมา สาม ตัวแรกนั่นก็คือโกเมสนะครับ คอร์โดบาแล้วก็เดมซี่นั่นเองนะครับ อ่ากิจกรรมนะครับนี่ครับตรงนี้ครับนะครับ จะมี challenge นะครับแล้วก็ journey นะครับ ตรง challenge นะครับก็จะมีแต้มสำคัญสำคัญนะฮะก็คือ Hero Point นะครับ แต้ม Hero Point นะครับเล่นกิจกรรมตรงนี้ครับก็จะได้แต้ม Hero Point ไปนั่นเองนะครับ และสองครับเนี่ยก็คือตรงนี้ครับก็คือ Super Score ครับตรงนี้ครับจะเอาไว้ใช้แลกนักเตะที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองครับนะตัวนี้กิจกรรมจะมีทุกๆ หก สัปดาห์นะหมายถึงว่า อีก หก สัปดาห์ข้างหน้าก็จะมีนักเตะ ใหม่นะครับที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่มาให้แลกนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่อง Milestone ด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็น Milestone นะครับเนี่ย Milestone เนี่ยเนี่ยก็จะมี base hero ให้แลกนะครับเนี่ยมีชุดนะครับชุดฮีโร่นะครับแล้วก็มีอีโมจินะครับนะครับจะเป็นรูปนี้ฮะอีโมจิน่ารักนะ <laughs> รูปนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับมาช่องที่ สอง ก็คือช่อง Journey ครับก็จะมีนักเตะ สาม คนนี้แหละนะครับที่จะมาให้เราแลกนั่นเองนะครับ ก็ใช้เวลาในการแลกนะครับประมาณ หก สัปดาห์นะครับนะตรงนี้นั่นเองนะครับ โดย มาริโอโกเมสนะครับอ่านี่ครับก็จะมีให้แลกนะเป็น Exchange นะครับ Exchange นะครับเนี่ยจะเป็นนักเตะเยอรมันแล้วก็บุนเดสลีกาครับตรงนี้จะมีให้แลกนะครับเนี่ยเป็น Exchange นะตรงนี้นะครับ อ่าในเรื่องของ stat ฮะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับไส้ในดีมากๆเลยนะมาริโอโกเมสนะครับเนี่ย เนี่ยเท้าห้าทั้งคู่เลยครับเนี่ยความเร็วดีนะครับเนี่ย แล้วก็ในเรื่องของเนี่ยครับลูกกลางอากาศดีนะครับเนี่ยถือว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ เลวานมีโอกาสที่จะแบบตกกระป๋องได้นะถ้าเจอโกเมสนะฮะ อ่านี่ครับสูงดีนะฮะเนี่ย ค่อนข้างดีเลยครับ stat นะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับคนที่สองครับก็จะเป็นคอร์โดบาครับ คอร์โดบาตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อโคลอมเบียนะนักเตะโคลอมเบียที่จะต้องเอามาแลกนั่นเองครับ นี่ครับ คอร์โดบาครับ stat นะครับเป็น ซี บี นะแต่ stat ดีมากๆเลยครับเนี่ย speed ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยเกมรับก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเลยนะเนี่ยเนี่ยเกมรับหนึ่งร้อยสิบ เกือบเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับเนี่ย เนี่ยพลังการโหม่งดีนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเองครับนะถ้าใครรับตรงนี้ได้ก็คอร์โดบาก็น่าสนใจเหมือนกันครับนะอีวานคอร์โดบานะครับ โคลัมเบียนั่นเองครับ และคนสุดท้ายครับเนี่ย คนเนี้ย ลินเดมซี่นะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะ แอล ดับเบิลยู นะครับ Overall หนึ่งร้อย ครับเนี่ยจะต้องใช้เนี่ยนักเตะ ยู เอส เอ หรือว่า Major League Soccer นะครับในการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับอ่ะก็ตุนๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของนักเตะนะครับการ์ดนักเตะที่จะมาแลกนั่นเองครับ อีวานคอร์โดบานะครับเนี่ยในเรื่องของ stat ดีมากๆเลยครับเนี่ย เนี่ยความเร็วดีมากๆนะครับเนี่ยการควบคุมลูกบอลนะครับเท้าห้าทั้งคู่นะครับเนี่ย stamina ก็ดีเช่นกันนะครับนะ skill move อะไรทุกอย่างดีหมดเลยนะฮะในในซูเปอร์ฮีโร่สามตัวเนี่ยดีทุกคนนะฮะ นะเนี่ย ในเรื่องของ stat เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะเนี่ย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เกมรุกเกมรับก็ดีครับเนี่ย ทุกอย่างนะคุณสมบัติดีมากๆหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นไอคอน Prime นะครับไอคอน Prime อ่าแอนวันเขาบอกว่าเป็นนักเตะสเปนนะแต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนนะทุกคนพากันเดาว่าน่าจะเป็นเฟอร์นันโดเอียโรนะครับก็อันนี้ก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งกิจกรรมจะเข้าวันศุกร์นี้นั่นเองครับอ่ะก็มา spoil เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ